ขอพีกระสุนนี่โปรแล้วขอพีกระสุนดิใครมีพีกระสุนมาแลกกัน
เฮ้ยระเบิดมาได้ไงวะ
มันมาได้ไงครับเฮ้ย
อ้าวเทเลซิสทำไร
มาดิ มาดิ
ใส่ไรใส่ไรโชว์ดิใส่ไร โอ้เดิน ถ่ายโชว์เลย ไง นี่ท่านี้ท่าท่า
จะโชว์ยังไงมันโปรทั้งแขน
แล้วสรุประเบิดมาได้ไง
ถ้าพี่ตายหัวแตกนะ
จะโชว์ยังไงมันโปรทั้งแขน
ถ้าพี่ตายหัวแตกนะลองลองเงือบเลย
ใครใครพี่ตายมึง
แพตตี้
เอาเลย
ใครพี่ตายมึง
เออ
เอาเหรอผมผมลืมพี่ผมขอโทษนะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
พี่แพทเหรอชื่อพี่แพตตี้
เออ
เล่นดีๆดิ
ใครใครคนไหน
งงอยู่ระเบิดมาจากไหน
เออเนี่ยผมอยากจะรู้นะ เนี่ยมันมาจากเนี่ย มันมัน
เออ
<laughs> ตามมันมาจากเนี่ย เฮ้ยตามเราลองไปซ่อนดิ
น่ะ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 
เฮ้ยเนี่ยโปแล้วอ่ะไอ้สามดอกอ่ะ
สามสามเพชร
สามเพชรเออสามเพชรโป สามเพชรทองอ่ะโป แน่นอน
มันลอยปะ
ไม่ใช่มัน โปมองอ่ะ
ไม่มองระเบิดมันมาได้ไง
เอ้ยมัน แบบ เดินไปปุ๊บกำลังจะออกแม่งผุบมาเลยอะ กาดเลยอะ
อือหือใช่เลยไอ้เหี้ยโผล่ไป
มันมาจากไหนอ่ะ
นั่นน่ะ
หลังมา เต็มเต็มเต็ม
อ่านี่เขาเรียกว่าโชว์โชว์ความให้สาวดู
นั่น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 น่ะ
นี่โอ้โหไอ้เหี้ยเนี่ย
รู้ยัง
โปชัดแจ๋วอ่ะสิบสามตัน
เดี๋ยว
แบนเลยแบนเลย
ถามมินี่ดิเพื่อนพี่อาร์มอ่ะ